สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ ไปดูครับวิเคราะห์ก่อนเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึก FA ครับรอบที่ 3 เตะกันวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับเวลาบ้านเราครับ 5 ทุ่มครึ่ง เริ่มต้นจากฝั่งของทางด้านเจอร์เกนคล็อปก่อนแล้วกันนะครับ ได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายว่าทางด้านโดมินิก สบอสไลครับจะพลาดการลงสนามพบกับทางด้านอาร์เซนอลและต่อด้วยเจอกับทางด้านฟูลแลมครับหลังจากที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลพร้อมกันนี้ก็ยังได้พูดถึงทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็วาตารุเอนโดที่กลับไปรับใช้ทีมชาติด้วยนะครับ โดยทางด้านเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าโดมินิก สบอสไลกองกลางคนเก่งทีมชาติฮังการีจะพลาดลงช่วยทีมหงแดงลิเวอร์พูลเกมออกไปเยือนอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในศึก FA คัพรอบ 3 วันอาทิตย์นี้ สบอสไลนี่โชคร้ายบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาและโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 64 เกมที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้4-2 โดยทางด้านนายใหญ่ของลิเวอร์พูลนี่ออกมาบอกว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา เราจะต้องดูกันต่อไปดอมคิดบวกเขาไม่เจ็บมากแต่ไม่มีโอกาสลงเล่นในวันอาทิตย์นี้รวมถึงในวันพุธหน้าด้วยก็คือพบกับทางด้านฟูลแลมในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรก จากนั้นเราต้องรอดูกันต่อไปผมหวังว่าเขาอาจจะกลับมาแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ นอกจากนี้ก็ยังได้แซวทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็วาตารุเอนโดด้วยนะครับ2นักเตะคนสำคัญ ที่กลับไปรับใช้ทีมชาติครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและก็เอเชียนคัพตามลำดับ ถ้าผมบอกว่าขอให้พวกเขาโชคดีมันก็คงจะเป็นเรื่องของการโกหกนะจากมุมมองส่วนตัวผมคงจะมีความสุขถ้าพวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่ม แต่นั่นคงเป็นไปไม่ได้พวกเขาสามารถไปถึงแชมป์ขอให้โชคดีและหวังว่าพวกเขาจะกลับมาด้วยสุขภาพแข็งแรง ผมค่อนข้างมองในแง่ดีว่าเราจะหาวิธีเพื่อทดแทนพวกเขาเราต้องแสดงให้เห็นถึงสิ่งดังกล่าวทีนี้ก็แล้วใครล่ะครับที่จะมาลงเล่นแทนทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ทางด้านเจอร์เกนคล็อปก็ออกไปยอมรับนะครับว่าการไปเยือนอาร์เซนอลตอนที่มีโมซาลาห์ดีทีมก็อาจจะประสบความพ่ายแพ้ได้ด้วยเช่นเดียวกันการเจอกับอาร์เซนอลนี่มันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลนี่ก็วางแผนที่จะเอาชนะในเกมดังกล่าวแล้วใครล่ะที่จะมาแทนที่ของโมซาลาห์ครับเจอร์เกนคล็อปก็ออกมาระบุนะครับว่ามีไม่เยอะหรอกผมคิดว่าเราเล่นกับเวสต์แฮมได้ดีซึ่งทางด้านฮาวิเล่นตรงนั้นได้และเราก็ยังมีออปชั่นในเกมรับที่หลากหลายด้วยตั้งแต่คนอื่นสามารถเล่นปีกได้แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับทางด้านโมมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยถามว่าเราอยากเล่นโดยไม่มีโมซาลาห์ไหมไม่เลยแต่ว่าเราจะหาสักหนทางให้ได้ เจอครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการจัดนักเตะด้วยนะครับบางคนก็มองว่าเอ๊ะเล่นกับอาร์เซนอลนี่จะมีการ rotation เยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากนั้นนี่ก็จะต้องลงสนามพบกับฟูลแลมในรอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวครับลงเล่นในบ้านซึ่งตอนนั้นนี่ก็รอบรองแล้วนะลิเวอร์พูลนี่จะเอาทุกถ้วยหรือเปล่าหรือว่าจะคือเน้นทางด้านคาราบาวครับมากกว่าเจอเขาก็ออกบอกนะครับว่ายังไงก็คงจะต้องเน้นทุกถ้วยอะครับมันไม่ใช่ว่าต้อง rotation นักเตะ ตอนนี้นี่ลิเวอร์พูลก็มีลุ้นในทุกถ้วยนะครับทั้งในยูโรปาลีกครับในพรีเมียร์ลีกรวมถึงทั้ง FA ครับนะครับรอบ 3 แล้วก็ในศึกคาราบาวครับตอนแรกนี่พวกเขาก็มองนะครับว่าเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นี่น่าจะเป็นถ้วยยูโรปาแต่ว่าผลงานของพวกเขาในศึกพรีเมียร์ลีกครับก็เลยมองว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลนี่อาจจะเอาทางด้านพรีเมียร์ลีกนี่เป็นหลักก็ได้ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนี่กะว่าจะเอาทุกถ้วยนะครับเขาบอกก็จะจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามอย่างไม่ต้องสงสัย จะไปแล้วนี่ลิเวอร์พูลก็มีนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโจเอมมาติชครับอันดูโรเบร์สันเตียโกอันคานทาร่านะครับซิมิคัสโมซาลาวาตรูเอนโดนี่ก็ไม่อยู่ครับในขณะที่อาร์เซนอลครับดูเหมือนว่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับในเรื่องของนักเตะที่ไม่ได้อยู่ช่วยทีมนี่ก็มีทางด้านโมฮัมเหม็ดเอลานี่ครับแล้วก็ทางด้านโทมิยาสุนี่ก็ไปรับใช้ทีมชาติครับในขณะที่นักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก็เป็นทางด้านโทมัสพาเทนะครับฟาบิโอวิเอร่านะครับรวมถึงทางด้านชิเชนโก้ด้วยนี่ก็ใกล้แล้วนะครับที่จะกลับมาลงสนามได้ อาร์เซนอลช่วงหลังนี่ฟอร์มการเล่นก็เริ่มเป๋ๆบ้างนะครับโอกาสที่จะลุ้นแชมป์นี่แหมก็เริ่มถอยหลังลงมาเรื่อยๆแล้วผลงานล่าสุดของพวกเขานี่ก็เพิ่งจะแพ้ทางด้านฟูลแลมมานะครับ2-1 แถมก่อนหน้านั้นนี่ก็แพ้ทางด้านเวสต์แฮมด้วยนะครับ0-2นะครับที่ลิเวอร์พูลก็เกมที่แล้วก็ถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้4-2นะครับ สดๆร้อนๆล่าสุดที่เจอกันของคู่นี้ก็คือลิเวอร์พูลนี่เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไปนะครับ1-1เรียกว่าเป็นเกมสุดมันจริงๆครับ6เกมหลังสุดที่ผ่านมานี่จบลงด้วยการเสมอกันถึง3เกมครับลิเวอร์พูลชนะ2แล้วก็อาร์เซนอลนี่เอาชนะได้1ครั้งเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจครับ อาร์เซนอลนี่น่าที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้โอ้ฟันธงเลยนะครับเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลคือจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลนี่ควรจะช่วงชิงความได้เปรียบนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของพรีเมียร์ลีกนี่อาจจะ drop ลงมานะครับคือถ้าหากเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในศึก FA ครับขวัญกำลังใจกลับมาเลยนะครับและอย่างหนึ่งอาร์เซนอลไม่มีเกมที่ต้องลงเล่นอยู่แล้วนะครับกว่าจะกลับมาลงเล่นอีกทีหนึ่งก็นู่นนะครับประมาณวันที่ 20 เลยนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นพวกเขานี่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการ rotation ไม่ต้องห่วงว่าจะมีแมตช์อะไรที่ต้องลงเล่นเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลนี่เต็มสูบมากกว่าครับ โดยคาดว่า11ตัวจริงของทางด้านอาร์เซนอลนี่ก็จะมีผู้รักษาประตูเป็นทางด้านแรมเดลส์นะครับกองหลังนะครับเป็นทางด้านคิวิโอนะครับปากาเยสซาลิบาแล้วก็เบนไวท์นะที่ตรงกลางครับไคฮาเวิร์ดเดแคนไรส์แล้วก็มาร์ตินโอเดนการ์ดแนวรุกครับมีทางด้านมาร์ติเนลลี่กาเบรียลเคซุสนะครับแล้วก็เป็นทางด้านปุกาโยซาก้า ฝั่งของทางด้านลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูเป็นเบเกอร์ครับกองหลัง TAA นะครับโคนาเต้ ฟันไดโกเมสครับตรงกลางมีทางด้านกราเวนเบิร์กครับแม็กลิสเตอร์แล้วก็มีทางด้านเคอร์ติสโจน แนวรุกนี่แหมถ้าย้ำแย้มมาอย่างนั้นก็น่าจะเป็นทางด้านฮาวีนะครับหรืออาจจะเป็นโชต้าก็ได้กลัวว่าลิเวอร์พูลนี่อาจจะส่งทางด้านโชต้าลงมากกว่าสิครับด้านซ้ายครับเป็นทางด้านลุยส์ดิอาซครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นดาวินยูเยสครับ สื่อนี่เขามองว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ2-2 แต่ว่าถ้าถามตัวอาจารย์ดีอาจารย์มองว่าทางด้านอาร์เซนอลครับน่าที่จะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับในเกมนี้ มีการประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมยอดเยี่ยมครับของทางด้าน IFFHS ครับก็คือ International Federation of Football History and Statistics หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการประกาศรายชื่อนักเตะที่มีโอกาสครับที่จะติดทีมยอดเยี่ยมตอนนี้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ11ตัวจริงนักเตะที่ติดทีมยอดเยี่ยมครับประจำปี 2023 ก็ไม่ต้องห่วงครับทัวร์ลงตรึมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่มีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่ามีลีโอเนล messi นี่คือทีมปี 2023 นะครับไม่มี football โลกเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าทำไมยังคงมีลีโอเนล messi นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลตั้งคำถามครับเอาไปดูนะครับผู้รักษาประตูนี่ก็มีทางด้านเอเดอร์สันนะครับกองหลังนี่ก็มีทางด้านรูเบน ดิอาสครับคิมมินแจเนี่ยติดมาด้วยนะครับแล้วก็อัลฟองโซ เดวิสครับ ตรงกลางครับมาระบบ 3-4-3 ครับเลโอเนล messi ยืนซ้ายครับเควินเดอบรอยนะครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็โรดรี นะครับที่แนวรุกครับโอ้โหแนวรุกนี่น่ากลัวทีเดียวครับแฮร์รี่เคนเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ทางด้านคิริยัน mbappe แม่คือแนวรุกนี่จะไปถอดใครออกแล้วจะใส่คริสเตียโนโรนัลโดลงไปเลยเนี่ยหรือว่าจะเอาโรนัลโดถอยลงมาเล่นปีกอ่ะก็ไม่ได้ครับโรนัลโดทุกวันนี้นี่ก็คือต้องเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าซึ่งถ้าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านี่ยังไงก็ต้องยกให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแผนให้โรนัลโดหน่อยได้ไหมแหมก็ถ้าเปลี่ยนแผนนี่ก็คงอาจจะต้องใช้เป็นรูปแบบ 4-4-2 นะครับเอาเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ไปยืนกับคริสเตียโนโรนัลโดแต่บทสรุปคืออย่างนี้ครับไม่มีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดออกก็มากันเต็มมาสิครับบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับทำไม messi อยู่ที่นั่นถามว่าปีนี้เขาทำอะไรบ้างนะเขาก็บอกนะครับว่าก็นี่ไงปีนี้คว้าแชมป์2แชมป์กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงคว้า1แชมป์กับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ บางคนก็บอกนะครับว่าอ้าวถ้าหากเอาทางด้านลีโอเนล messi ติดเข้ามาได้นะครับแสดงว่าก็ต้องมีเรื่องของ football โลกเข้ามาเกี่ยวข้องถึงแม้ว่า football โลกจะเป็นปี 2022 อาจจะต้องมีตรงนั้นเข้ามาเกี่ยวผู้รักษาประตูก็ต้องเปลี่ยนด้วยสินะครับก็ควรจะเป็นทางด้านมาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินานะครับของแอสตันวิลล่าแต่ทำไมว่ายังเป็นทางด้านเอเดอร์สันอยู่ บางคนก็ออกมาบอกนะครับว่าโรนัลโดนี่ต้องรู้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในปี 2023 แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นในลีกของยุโรป มันไม่เหมือนกับทางด้านแฮร์รี่เคนไม่เหมือนกับ mbappe นะครับไม่เหมือนกับเออร์ลิงฮาแลนด์ตรงนั้นนะครับค่าสัมประสิทธิ์นี่มันก็เลยทำให้ความสำคัญของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับ มาถึงหนึ่งข่าวดีนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ต้องถือว่าทำให้แฟนบอลเชลซีนี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับ หลายๆทีมอกหักครับ โอซิมเฮนครับ say yes แล้วในการที่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีหลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยคนที่อยู่เบื้องหลังนี่ก็คือทางด้านดิเย่ ดร็อกบานั่นเองนะครับ อดีตนักเตะของเชลซีครับ วิกเตอร์โอซิมเฮนครับศูนย์หน้าของนาโปลีนะครับโอเคครับที่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานข่าวจากทางด้านทีมทอล์คครับศูนย์หน้าชาวไนจีเรียตอนนี้ก็ไปรับใช้ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น โดยมีการระบุนะครับว่าเขาตกลงสัญญาล่วงหน้ากับเชลซีได้แล้วนะครับจะย้ายมาอยู่กับเชลซีในเดือนกรกฎาคมนี้ เพิ่งจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านนาโปลีนะครับแต่ว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่130 ล้านยูโร อยู่กับนาโปลีไปจนกระทั่งถึงปี 2026 แต่ไม่เป็นปัญหาครับ โดยเขานี่จะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีในเดือนกรกฎาคม เชลซีนี่ก็จ่ายค่าฉีกสัญญา โดยคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับตามในข่าวระบุว่าเป็นทางด้านดร็อกบาครับตำนานของเชลซีรวมถึงทางด้านจอห์นโอบีมิเกลด้วยครับที่โน้มน้าวให้ทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเชลซีครับ รอการ confirm 100% อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่านี่มาจากทางด้านทีมทอครับบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนโอเคแล้วนะครับในการย้ายมาอยู่กับเชลซี แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ